ท่านประธานในพิธีนะคะ ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
กราบเรียนท่านวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร กับผมนายพาดลศรีกระโทกรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ในนามขององค์การบริหารเปิดกิจกรรม เดินรณรงค์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครส่วนจังหวัดสมุทรสาคร และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง มีความตระหนักในสิทธิและหน้าที่ รวมทั้งเกิดความรู้ พร้อมทั้งให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง และครับโดยมีส่วนราชการและนักเรียนร่วมกิจกรรมจำนวน 250 คนประกอบไปด้วย โรงเรียนบ้านป่องเหลี่ยม บุคลากร อบจ.สมุทรสาคร และสำนักงานคณะกรรมการ
ส่วนราชการ ของจังหวัด รวมทั้งท่านนายอำเภอกระทุ่มแบนซึ่งรัฐบาลเองเนี่ยก็ได้กระจายอำนาจมาให้ท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในการปกครองตนเองภายใต้ข้อบัญญัติของกฎหมาย โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะเป็นกลไกในการทำงาน ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ โดย สุด
นะคะ จะเป็นที่สำหรับหย่อนบัตรของสมาชิกสภาค่ะ ก็จะได้รับบัตรคนละ2ใบค่ะ กาหมายเลขบนบัตรนะคะใบละ1เบอร์และหยอดลงหีบละ1ใบค่ะ ค่ะหีบนี้เป็นหีบของ การเลือกตั้งนายกนะคะ และอีกใบหนึ่งนะคะเป็นหีบกระดาษจะเป็นหีบสำหรับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ ค่ะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างนะคะมาร่วมกันค่ะจัดกิจกรรมเดินรณรงค์การเลือกตั้งค่ะเพื่อเลือกตั้งท้องถิ่นของเรานะคะ กันนะคะ5 4 3 2 และ1
แค่นี้ครับผม ให้ดูนะครับแล้วก็ติดตามได้ที่ น่าจะเป็นเพจของคุณครูนะครับแล้วก็เพจของ